สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับอ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเอา แบงค์ให้ดูกันแล้วกันนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวจะเอาที่โพสต์วันนี้แหละนะครับนี่ผมเคยโพสต์ไป นานแล้วนะนะครับอันนี้นะครับวันนี้ก็ มีคนอยากเห็นแบงค์ตลกนะครับก็เลยโพสต์ลงไปให้เขาดูนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะมีคน ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากก็ค่อนข้างขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนนะครับนะครับก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับก็ค่อนข้างขอบคุณนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆท่านที่ที่ ยังไม่ตรงตามที่ร้านต้องการซื้อนะครับจริงๆวิธีการดูเนี่ยนะครับที่ผมอัดคลิปให้ไปเนี่ยก็ ผมว่ามันก็ ค่อนข้างง่ายเนาะนะครับมาก็จะบอกว่าเป็นแบงค์รอแปดนะครับด้านหลังเป็นรอแปดนะครับจริงๆก็เป็นรับเลขอะไรก็ได้นะครับมาเลขผมไม่ซีเรียสนะครับสำหรับแบงค์แบบนี้นะครับแต่ว่าขอมีเนื้อเกินด้านบนนะครับ หลายๆคนส่งเข้ามาเนี่ยเอ่อเป็นแบงค์รอแปดนะครับเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าไม่มีเนื้อเกินนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาให้ดูแล้วกันนะครับแต่ผมจะเอาให้ดูแล้วกันนะครับว่า แบงค์แบบเนี้ยนะครับทำไมถึงแพงนะครับแล้วของแพงเนี่ยมันดูกันยังไงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับผมจะได้มามีกำลังใจมาทำให้ดูทุกๆวันนะครับแล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงเนาะนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับนะครับ ใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับที่ไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเป็นไลน์แอดตรงนี้ได้เลยได้เลยนะครับเป็นตัวแอดนำหน้านะครับแบงก์ไทยนะครับแล้วก็เลขเก้าสามตัวนะครับอ่าแบงก์ไทยแล้วก็เลขเก้าสามตัวนะนะครับอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับอันนี้ผมก็จะดูให้นะครับวันนี้ก็มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับของใครที่มีราคาเนี่ยผมจะตอบกลับให้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าของใครที่ไม่ได้มีราคาเนี่ยนะครับผมอาจจะอ่านให้แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมต้องการที่จะดูให้ได้รวดเร็วแล้วก็ดูให้ครอบคลุมกับทุกๆคนนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะนั้นก็ของใครมีราคาผมตอบกลับให้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าที่ผมไม่ได้ตอบกลับไปก็อย่างอนกันเนาะนะครับก็จะไม่ได้มีราคานะครับเพราะนั้นก็มีอะไรอย่างอื่นนะครับก็ลองส่งรูปเข้ามาดูได้นะครับผมก็จะดูให้ฟรีนะครับถ้ามีราคาเนี่ยผมตอบกลับให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าไม่ได้เยอะมากไม่ได้อะไรมากส่วนใหญ่ผมก็จะตอบให้นะโดยปกติแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เยอะจริงๆนะครับวันนี้ค่อนข้างหลายพันนะครับวันนี้ขออภัยนะครับวันนี้ขออภัยนะนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยว อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับคุณบีบีสวัสดีครับอ่าคุณปริชาสวัสดีครับเอ่อคุณ เอ่อพรทิชาหรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับสวัสดีครับคุณพิสมัยสวัสดีครับคุณณัฐพลนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูแล้วกันนะนะครับ อันนี้เป็น แบงค์ที่ผมโพสต์ไปวันนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นด้านหลังเราแปดนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ได้จำกัดตัวเลขนะครับก็อย่างที่ แจ้งลงไปในคลิปนะครับอ่าอันนี้ก็ที่แจ้งลงไปในคลิปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้จำกัดตัวเลขนะครับเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับอ่าอันนี้เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ย ดูยังไงนะครับ ดูอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับ เห็นวงเขียวๆไหมนะครับอ่าอันนี้คือเนื้อเกินนะครับอย่างที่แจ้งลงไปใน ในคลิปวิดีโอนะครับอ่าว่า ด้านหลังล้อแปดนะครับเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่มีเนื้อเกินด้านบนนะครับอ่าก็คือด้านบนเนี่ยบนซ้ายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเป็นเนื้อเกินออกมานะครับอ่าเป็นเนื้อเกินออกมานะครับเนื้อเกินแบบนี้หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า เอ่อตอนที่เขาผลิตออกมาเนี่ยนะครับ เขาตัดกระดาษมุมนี้ไม่ขาดนะมันเป็นแถบสีนะครับอ่าเขาตัดไม่ขาดพอตัดไม่ขาดเนี่ยนะครับมันก็เป็นเนื้อเกินออกมาแบบนี้แหละนะครับ อ่าเขาก็เรียกว่ากันว่าเนื้อเกินเนื้อเกินนะครับมาแบบเนี้ยคือเนื้อเกินนะครับเพราะนั้นแบบนี้นะครับใบละ ห้าพัน บาทนะครับอ่าผมรับซื้อนะผมรับซื้อนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าของใครไม่ได้มีเนื้อเกินแบบนี้นะครับอันนี้ทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะนะครับเพราะว่า หาค่อนข้างง่ายนะครับผลิตค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าหาค่อนข้างง่ายผลิตค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นก็สะสมไว้ก่อนนะครับอ่าสะสมไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเนื้อเกิน ตามแบบที่ทางร้านรับซื้อนะครับ นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับดูไม่ยากนะครับอ่าดูไม่ยากนะครับจริงๆแบงค์พวกเนี้ยที่ราคาค่อนข้างแพงเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นแบงค์ที่หาได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่จะราคาสูงนะครับอ่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครดูแบงค์แล้วอะไรแล้วนะครับก็ลองดูแบงค์ของตัวเองให้ดีละกันนะครับบางคนเนี่ยผมเคยไปซื้อมานะแบบมีเนื้อเกินออกมาเล็กๆเนี่ย แบบนั้นก็หลักพันแล้วนะนะครับแบบนั้นก็หลักพันแล้วผมเคยทำคลิปไว้ให้อยู่นะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ใน YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับพิมพ์ว่าบอลแบงค์เก่านะครับเดี๋ยวก็จะ ขึ้น channel ผมขึ้นมานะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่าลองไปดูแล้วกันนะครับ เฮงๆรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยวไว้ พรุ่งนี้ เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ผมมีเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะไลฟ์ผ่านมือถือแล้วกันเนาะอาจจะคุยกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรพิเศษก็อาจจะเอาให้ชมกันนะครับไว้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย